สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะมาพูดประเด็นในส่วนของราคาสินค้าเกษตร ล่าสุดนะครับ ก็คือราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่เป็นราคาปัจจุบันนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับก็ยินดีนะครับมีหลายๆท่านโทรมาบอกว่ารับชมตลอดนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลในส่วนของ การเกษตรนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่โทรเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะครับก็ยินดีนะครับถ้าท่านผู้ชมจะโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลก็โทรมาได้นะครับในเบอร์ 0813350831 นะครับ ก็ขอเป็นเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับหรือไม่ก็ช่วงเย็นนะครับเนื่องจากว่าช่วงเวลาปกติก็คือ จะทำงานนะครับในส่วนของ ก็จะมีงานประจำทำในช่วงวันเสาร์วันธรรมดานะครับ สำหรับวันนี้มาอัปเดตข้อมูลนิดนึงนะครับโดยใช้ข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะครับที่มีการอัปเดตข้อมูลอยู่ ตลอดนะครับในเรื่องของราคาสินค้านะเป็นภาพรวมทั้งประเทศนะครับก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของกรมการค้าภายในนะครับที่มีการเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็ทาง YouTube ส.เกษตรวันหยุดก็เอามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะครับก็คือต้นสัปดาห์ แรกของการทำงานในเดือน เมษายน 2566 นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ช่วงปีใหม่ของคนไทยนะครับช่วงวันหยุด ยาวเทศกาลนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับช่วงนี้ราคา พืชผลทางการเกษตรแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้ เป็นข้อมูลนะครับย้ำว่าเป็นในส่วนของราคาภาพรวมทั้งประเทศนะครับที่กรมการค้าภายในได้ทำไว้นะเพราะฉะนั้นราคาที่ซื้อขายนะพื้นที่อาจจะแตกต่างจากตรงนี้บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นราคาเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวไปไล่ดูนะครับราคาตัวแรกนะครับก็คือข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ ในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิ รับซื้ออยู่ที่ตันละ 14,400 ถึง 14,800 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับรับซื้ออยู่ที่ 13,500 บาทถึง 14,000 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ 9,800 ถึง 10,200 บาทต่อตันนะครับในส่วนของข้าวเปลือกเจ้านะครับ ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับราคารับซื้ออยู่ที่ 10,800 บาทถึง 11,500 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวรับซื้ออยู่ที่ 11,500 ถึง 12,800 บาทนะครับก็เป็นราคากลาง เฉลี่ยทั่วประเทศนะครับที่มีการรับซื้อในส่วนของราคาข้าวปีนี้ก็ยังราคาทรงๆอยู่นะครับก็ ทรงไปในทางที่อาจจะต่ำนะครับก็จะสูงก็ไม่สูงเท่าไหร่จะต่ำก็อาจจะลงราคาในช่วงหน้าที่เป็นช่วงหน้าข้าวเยอะๆนะครับส่วนใหญ่ข้าวช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวนาปลังนะครับข้าวนาปีก็จะช่วงหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นราคาเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ราคายังไม่หวือหวาเท่าที่ควรนะครับ ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลูกข้าวรายใหญ่ของโลกนะครับ ทีนี้มาดูนะครับพืชต่อไปข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ผมย้ำตลอดนะครับในทุกคลิปที่ผ่านมาถ้าพูดถึงเรื่องราคาของ พืชผลทางการเกษตรเนี่ยข้าวโพดก็จะติดหนึ่ง ในพืช ที่มีราคาดีนะครับในปี 2 ปีนี้นะครับไปดูข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยอ้างอิงจาก ข้อมูลจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากที่สุดนะครับ ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% นะครับรับซื้ออยู่ที่ 8.90 บาทถึง 9 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพด เมล็ดนะครับความชื้นไม่เกิน 30% ข้าวโพดนะครับเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% นะครับ รับซื้ออยู่ที่ 11 บาท 90 สตางค์ถึง 12 บาท 25 สตางค์นะครับ แล้วก็ราคาหน้าโรงงานอาหารสัตว์นะครับความชื้นไม่เกิน 14.5% ไอ้ตัวนี้ราคาดีนะครับรับซื้ออยู่ที่ 14 บาท 90 สตางค์ถึง 14ขออภัยนะครับ 12 บาท 90 สตางค์ ถึง 12 บาท 95 สตางค์ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับในส่วนของราคาข้าวโพดปีนี้นะครับ ก็ปีที่แล้วก็สูงนะครับปีนี้ก็ยังสูงต่อนะครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับก็มันสำปะหลังนะครับตัวมันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืช ที่ร้อนแรงแข่งกับข้าวโพดปีนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการออเดอร์ในส่วนของการส่งออกได้มากขึ้นนะครับในขณะที่ช่วงปีนี้ต้นปี ฤดูกาลปี 65-66 เนี่ยขาดแคลนเนื่องจากว่าปี 65 ฝนดีน้ำท่วมทำให้มันสำปะหลังออกสู่ตลาดน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ สำหรับ ในส่วนของกรมการค้าภายในนะครับใช้ข้อมูลอ้างอิงจากจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของมันสำปะหลังนะครับก็เมื่อไม่นานก็เพิ่งจัดงานมันสำปะหลังโลกไปนะครับที่นครราชสีมานะครับ ราคารับซื้อนะครับอยู่ที่เชื้อแป้งนะครับ 25% อยู่ที่3บาท25ถึง3บาท80นะครับ แป้ง 25% นะครับช่วงนี้ถ้ามันขุดออกมาช่วงนี้แป้งเฉลี่ยถ้าเป็น มันหน้าแล้งก็เกือบ 30% ทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้น 30% ก็น่าจะรับซื้อที่4บาทกว่านะครับ ซึ่งก็สูงสุดก็ถึง4บาท30สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับนั่นคือปีนี้ต้นปี 66นะครับเป็นปีทองของมันสำปะหลังนะครับได้หลายท่านก็บ่นนะครับราคาขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ไม่มีมันจะขายแล้วนะครับ ไปดูนะครับมันเส้นนะครับคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยามันเส้นนี่ก็เป็นตัวที่ส่งออกนะครับประเทศจีนออเดอร์เยอะเอาไปใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะครับแข่งกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่คลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับราคารับซื้ออยู่ที่8.60 บาทถึง8.75 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของมันเส้นหรือว่ามันแห้งนะครับ คลังสินค้าจังหวัดชลบุรีนะครับรับซื้ออยู่ที่8.60 บาทถึง8.90 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาขยับขึ้นนะครับในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ยราคายังไปต่อนะครับขยับขึ้นต่อนะครับ แป้งมันนะครับไปดูราคาแป้งมันซึ่งหลายๆท่านเกษตรกรที่ปลูกมันแล้วไปส่งโรงแป้งโรงแป้งก็จะทำเป็นแป้งมันนะครับราคาที่คลังสินค้ากรุงเทพและปริมณฑลนะครับรับซื้อโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 17.80 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับถือว่าสูงนะครับค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวน่าจะสูงที่สุดในช่วงนี้นะครับ เพราะที่ผ่านมาก็คือถ้าราคาทะลุถึง17 บาทนี่ถือว่าแพงนะครับราคาสูงแต่ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้จะทะลุ18 บาทหรือเปล่านะครับราคาก็ยังสูงนะครับในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับเป็นปีทองนะครับของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันนะครับ ต่อไปไปดูปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มน้ำมันนะครับอัตราน้ำมันโดยใช้ค่าเฉลี่ย 18% นี่นะครับผลปาล์มทลายนะครับปาล์มนี่ก็เป็นมหากาพย์นะปีที่แล้วราคาทะลุ10 บาท 11 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ พอมาต้นปีนี้หล่นไปที่3 บาทถึง4 บาทต่อกิโลกรัมตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับไปดูราคานะครับเฉลี่ย3จังหวัดแหล่งผลผลิตสำคัญนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่แถวภาคใต้ปลูกเยอะนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับซื้อเฉลี่ยทั้ง3แหล่งนะครับทั้ง3จังหวัดดูเฉลี่ยก่อนสุราษฎร์ธานีกระบี่ชุมพรซึ่งเป็น พื้นที่ที่ปลูกปาล์มมากที่สุดในประเทศนะครับราคารับซื้อที่5.60 บาทถึง6.70 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาเฉลี่ยนะครับ ทีนี้พอไปแยกเป็นจังหวัดก็ที่สุราษฎร์ธานี6.10 บาทถึง6.70 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กระบี่รับซื้ออยู่ที่5.70 บาทถึง6.40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ชุมพรนะครับรับซื้ออยู่ที่5.60 บาทถึง6.30 บาทต่อกิโลกรัมนะก็ถือว่าราคาก็กำลังไต่ขึ้นนะครับในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับอาจจะไม่หวือหวาเหมือนปีที่แล้วแต่ว่าก็ยังค่อยๆทยอยไต่ราคาขึ้นมานิดนึงนะครับไม่เหมือนต้นปีนะครับที่ไปซื้อกันที่3 บาทถึง4 บาทนะไปขายที่ลานย่อยนะครับ ก็เป็นราคาสินค้าเกษตรอัปเดตข้อมูลล่าสุดต้นเดือน เมษายนนะครับที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับฝากทุกท่านกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรและปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องรวมทั้งช่วงหลังก็เป็นเรื่องของการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับเพื่อที่จะได้รู้ทันในเรื่องราวครบทุกเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ